บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่หนึ่งเดือนมกราคมในหัวข้อเรื่อง อัตลักษณ์ใหม่ในพระเยซู และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สองโครินธ์บทที่ห้า ข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ พระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้า ข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่เพราะเราคิดเห็นอย่างนี้ว่ามีผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวง เหตุฉะนั้นคนทั้งปวงจึงตายแล้ว และพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวง เพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะไม่ได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชน และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย เหตุฉะนั้นตั้งแต่นี้ไป เราจะไม่พิจารณาผู้ใดตามมาตรฐานของโลก แม้ว่าเมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามมาตรฐานของโลกก็จริง แต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่พิจารณาพระองค์เช่นนั้นอีก เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เราคืนดีกันกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ และทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกัน คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกันกับพระองค์โดยพระคริสต์ ไม่ได้ทรงถือโทษในการผิดของเขา และทรงมอบเรื่องการคืนดีกันนั้นให้เราประกาศ ฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์ โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องท่านทั้งหลายทางเรา เราจึงขอร้องท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกันกับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดอธิบายถึงแก่นแท้ของพระกิตติคุณว่าคือการที่พระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปมีบาปเพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ โดยการแลกเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทรงให้พระเยซูมาเป็นตัวแทนในการไถ่โทษบาปพระเจ้าทรงนำความบาปของเราไปวางไว้บนพระคริสต์ ผู้ทรงปราศจากบาป และทรงถือว่าเรามีความชอบธรรมโดยพระองค์ พระเยซูทรงรับเอาการลงโทษทั้งสิ้นที่สมควรตกเป็นของเราไป นะครับอัครทูตเปโตรได้อธิบายถึงการแลกเปลี่ยนนี้ไว้ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบแปดว่า พระองค์ผู้ชอบธรรมเพื่อผู้ไม่ชอบธรรม เพื่อจะได้ทรงนำเราทั้งหลายไปถึงพระเจ้า คุณผู้ฟังครับเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์เพราะบาปของเรา เราก็ได้รับความชอบธรรมของพระองค์และได้รับสถานะผู้ชอบธรรมจำเพาะพระเจ้า อาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงของประทานนี้ว่า มากยิ่งกว่านั้นคนทั้งหลายที่รับของประทานคือความชอบธรรมก็จะดำรงชีวิต และครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ ผมไม่ใช่คนเดิมที่เคยเป็น แต่ผมเป็นคนใหม่แล้ว คุณผู้ฟังครับ นี่คือคำพูดธรรมดาธรรมดาจากลูกชายของผมที่พูดกับนักเรียนในที่ประชุมโรงเรียนนี้นะครับบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของเขา ครั้งหนึ่งในอดีตของชีวิตเจฟฟรีย์นะครับเขาเคยเสพติดเฮโรอีนและก็มองตัวเองว่าเป็นคนบาปและทำผิดพลาดแต่ตอนนี้เขามองตัวเองในฐานะลูกของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้หนุนใจเราด้วยพระสัญญาที่ว่าถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น นะครับไม่ว่าเราจะเคยเป็นคนอย่างไรก็ตามหรือทำอะไรมาก่อนในอดีต แต่เมื่อเราวางใจในพระเยซูเพื่อจะได้รับความรอดและรับการอภัยโทษ ที่ทรงประทานผ่านทางไม้กางเขน เราจะกลายเป็นคนใหม่ ความผิดจากบาปของเราได้แยกเราออกจากพระเจ้าตั้งแต่ที่สวนเอเดนนะครับแต่บัดนี้พระองค์ทรงให้เราได้คืนดีกันกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์และมิได้ทรงถือโทษในการผิดของเรา เราเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าได้รับการชำระและถูกสร้างขึ้นใหม่ให้เป็นเหมือนพระบุตรของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ พระเยซูทรงปลดปล่อยเราจากบาปและอำนาจแห่งการควบคุมของมัน และทรงนำเรากลับไปสู่ความสัมพันธ์ใหม่กับพระเจ้าที่เราจะเป็นอิสระโดยไม่อยู่เพื่อตัวเราเองอีกต่อไปแต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราและทรงเป็นขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในวันปีใหม่นี้ให้เราระลึกถึงความรักของพระองค์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ ทำให้เรามีชีวิตในอัตลักษณ์ใหม่และมีเป้าหมายใหม่ ซึ่งจะช่วยเราได้สำแดงให้ผู้อื่นเห็นถึงองค์พระผู้ช่วยรอด ผู้ทรงสามารถทำให้เขาเป็นคนใหม่ได้เช่นกัน และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า สิ่งนี้มีความหมายกับคุณอย่างไร ที่ได้รู้ว่าการเริ่มต้นใหม่นั้นเป็นไปได้โดยพระเจ้า และคุณจะดำเนินชีวิตในฐานะผู้ที่ถูกสร้างใหม่ของพระองค์อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาช่วยข้าพระองค์ให้รอด ขอทรงโปรดส่งข้าพระองค์ไปหาใครสักคนที่ต้องการพระองค์เช่นเดียวกัน อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด นะครับ และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ
ในเวลาที่ชีวิตเจอกับสิ่งร้ายๆในเวลาที่ฉันลงไปจากทางแสนไกล ในเวลาที่เดียวดายมันไม่เหลือใครใครฉันยังมีพระเยซูอยู่ไม่ไกล กลับมาหาทางพระองค์ขอฝากชีวิตไว้ จะไม่หันไปทางเดิมนับจากวันนี้ไป กลับมาเดินทางพระองค์ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องการไม่อยากเป็นเหมือนเดิมให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้ พระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวันฉันขอติดตามยึดมั่นในพระองค์และจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม กลับมาหาทางพระองค์ขอฝากชีวิตไว้ จะไม่หันไปทางเดิมนับจากวันนี้ไป กลับมาเดินทางพระองค์ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องการไม่อยากเป็นเหมือนเดิมให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้พระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวันฉันขอติดตามยึดมั่น ในพระองค์และจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม ให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้พระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวันฉันขอติดตามยึดมั่น ในพระองค์และจะไม่หัน ไปจากทางพระองค์ฉันจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม